สวัสดีครับผมมิสกิวันนี้เราจะมาแจกรหัส Roblox กันเนาะ ก็จะเป็นรหัสตัวนี้เลยตัวที่ผมเล่นอยู่นี่เลย ก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง อ่าเอาเป็นดาบก่อนเลย ดาบก็จะมีประมาณนี้ คือพูดง่ายๆว่าก่อนอัปเดตผมมีหมด เออก่อนอัปเดตผมมีหมด ผมก็ผมก็ว่าผมน่าจะเก็บหมดแล้วแหละ เนี่ยแต่ผมไม่มีเรือที่ไปล่าลิวทานนะ เพราะว่าเหมือนคนล่าลิวทานน้อยมากเลย ก็ผลปีศาจมีประมาณนี้ เอาจริงมันเยอะกว่านี้แหละ แต่ผมเอาไปเทรดอย่างอื่นหมดแล้ว <laughs> อ่า ต่อไปก็อันนี้แฟก พวกของจุกจิกจุกจิก อืม ก็ พลังผมก็ตามนี้ผมยังไม่ได้อัพเวลเลย ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่น อืม ส่วนผลถาวรผมมีไม่กี่ผลนะ อ่า ตามนี้เลย เนี่ยเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ถึงถึงประมาณผลพระ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ เอาจริงๆผมว่าจะซื้อมังกรถาวร แต่ว่า อ่า เอาไปให้คนสานต่อละกัน ผลไฟถาวร ผลน้ำแข็งถาวร อืม ผลแมกมาผลพระถาวรนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงโอ้โหเอาจริงพออัปเดตมาใหม่นี่โคโคตรโคตรของโคตรดูยากเลย อ่านี่ผลพระถาวรนะ ที่จริงอ่ะผมกินซิอ่าคิซึเนะไปแล้ว แต่ว่าทีเนี้ยผมเปลี่ยนมาเป็นผลแมกมาเพราะผมว่าไปล่าเจ้าดีกว่า อย่างน้อยผมอ่ะเป็นคนที่ชอบล่าเจ้าไง ผมรู้สึกว่าไปฟาร์มเวลกับอ่าการล่าเจ้าก็ได้มันง่ายกว่า เราไม่ต้องไปตีตุ๊กติ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยเออถือว่าฟาร์มเงินไปด้วย เนี่ยก็ประมาณนี้แหละ ก็ game pass ผม <coughs> เดี๋ยวนะ game pass ผมจะมี เอ่อ mastery คูณสอง mastery คูณสองแล้วก็ เก็บผลแปด แล้วก็โยรุ อ่าแล้วก็ mastery อะไรอีกวะ mastery อ่าเรือ อ่า game pass เรือแล้วก็ เอ่อ เอาง่ายๆผมมี game pass ทั้งหมดเว้น game pass หาผลอันเดียวที่ผมไม่มี อ่า ประมาณนั้น ก็ผมก็จะแจกเป็นตัวนี้เลย แล้วก็เป็นเผ่า ทุกเผ่า tier สิบ ก็ เว้นเว้นเผ่าใหม่ เว้นเผ่ามังกร เออเผ่ามังกรนี่ยังไม่ได้ทำยังไม่มีเวลาทำเลย ก็จะมีเผ่าเงือก tier สิบเผ่าสกาย tier สิบเผ่าไซบอร์ก tier สิบ เผ่ามนุษย์ tier สิบ เผ่ามิง tier สิบ เผ่ากูล tier สิบ อ่า ประมาณนี้ ผมไม่รู้มีเผ่าอื่นอีกป่ะผมจำไม่ได้ ก็มิงสกาย มนุษย์ ฉลาม อ่า ฉลาม tier สิบเหมือนกัน ก็พูดง่ายๆว่าผม tier สิบหมดทุกเผ่า เว้นเผ่าอ่ามังกรยังไม่ได้ทำยังไม่มีเวลาทำแล้วก็แล้วก็เพื่อนผมเดี๋ยวนี้ไปติดคอออฟแล้วผมก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำเนาะ อ่าประมาณนั้น สำหรับการแจก ผมจะเอาเป็นคำถาม ถ้าคนที่ตอบถูก ผมก็เอ่อจะแจกกับรายนั้นไปเลย อ่ะเดี๋ยวขอออกจากหน้านี้ก่อน ก็มีติดมงติดเมลอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมยังมีเมลนั้นอยู่ไง อ่า ผมเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อเมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ผมยังมีเมลให้คุณเอาไปเปลี่ยนเป็นรหัสของตัวเองได้ แล้วก็ อาร์ โอ วี ผมจะมีแจกอยู่รหัสหนึ่งแต่อันนั้นเอาไว้ก่อน เพราะเอาจริงผมจะมาแจก Roblox นานแล้วนะ แต่ว่า เหมือนกลับบ้านมาเล่นเกมแล้วก็ลืมอะไรอย่างเงี้ย เออทำงานเล่นเกมแล้วก็ลืม อ่ะ ถ้า ถ้าผมให้อะไรง่ายๆ มันก็จะง่ายเกินไป อย่างน้อยช่องผมอ่ะลงลงนารุโตะนี่คือบ่อยบ่อยสุดเลย ผมจะถามอย่างนี้ สองคำถามนะ ถ้าใครตอบถูก จริงๆ ก็เดี๋ยวผมจะ ให้ เขาเรียกอะไรให้ add เฟซมาหาผม เดี๋ยวผมจะเอารหัสให้ อืมสำหรับคนที่ตอบถูกนะ เดี๋ยวผมจะบอก แต่คนที่ไม่ได้ติดตามผมก็อาจจะยากหน่อย ส่วนคนที่ติดตามมาตั้งแต่ผม ลงคลิปแรกๆ ก็อาจจะตอบได้ อืม ผมอายุเท่าไหร่ ส่วนคำถามที่สองคือ ตัวละครในนารูโตะตัวไหนที่ผมชอบที่สุด แล้วที่ผมชอบเพราะคาถาอะไร ถ้าใครตอบถูก ผมจะอ่า ผมจะให้เฟซไป แต่ว่าผมอาจจะมาเฉลยตอนวันเกิดผม ซึ่งวันเกิดผมนี่ อีกไม่กี่วัน เนาะเข้าใจเนาะถือถือว่าวันเกิดผมผมอยากแจก ผมอยากแจกให้คนที่ติดตามผมมาแล้วก็อยากร่วมสนุกกับกิจกรรม ส่วนคนที่ไม่ได้ติดตามผมอยากเข้าร่วมกิจกรรมก็แล้วแต่แต่คุณจะถูกไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง เนาะก็ประมาณนี้ตัวละครที่ผมชอบที่สุดคือตัวไหน แล้วคาถาอะไรที่มันทำให้ผมต้องชอบตัวละครตัวนี้คำถามนี้นะ กับผมอายุเท่าไหร่ ถ้าตอบถูกทั้งสอง ก็เดี๋ยว เอาง่ายๆว่าให้ตอบได้เอ่อ คนละไม่เกินสองครั้ง ห้ามเกินสองครั้งผมขอเดี๋ยวมันจะยาว ถ้าใครดูก็โชคดีถ้าใครตอบถูกก็โชคดีใครไม่รู้จากคลิปนี้ก็โชคร้ายใครได้ดูใครไม่ได้ดูคลิปนี้ก็โชคร้ายเหมือนกัน อ่ะประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่ เอ่ออยากให้ผมมาแจกรหัส ของผมที่ผมไม่ค่อยได้เล่นอ่ะอย่าง อาร์ วี อ่ะผมมีอยู่สามรหัส ซึ่งรหัสตึงอ่ะมีอยู่สองอีกอันหนึ่งผมเล่นอยู่ส่วนอีกอันหนึ่งอ่ะผมไม่ค่อยได้เล่น เพราะว่ามันเป็นรหัสตั้งแต่นู่นกว่าผมจะจำได้ก็คือผมว่าผมจำได้ผมก็ให้หลานแต่หลานผมเล่นไม่เป็นไง ผมก็จะเอามาแจกเหมือนกันตอนนั้น ส่วนอีกรหัสหนึ่งมันตอกต่อยเออประมาณนั้น อ่ะ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมแค่อยากจะมา เอ่อให้ทุกคนร่วมกิจกรรมกันเฉพาะ คนที่ดูคลิปมามันก็อาจ สำหรับคนที่ดูคลิปผมบ่อยๆนะมันก็อาจจะตอบได้แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ดูคลิปผมหรือดูแค่บางคลิปดูแค่เฉพาะคลิปสอนคลิปนู่นคลิปนี่ ก็ถือว่าดวงสวยของคุณไปเออประมาณนั้นอ่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะ